สวัสดีครับ วันนี้พามาดูงานเสื้อพิมพ์ลายของร้านเรานะครับสำหรับวันนี้เป็นงานเสื้อพิมพ์ลายตามแบบที่ลูกค้าสั่งนะครับ เป็นเสื้อพิมพ์ลายของสกตอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ สำหรับ เสื้อรุ่นนี้จะเป็นเนื้อผ้ากีฬานะครับ เนื้อผ้าใส่สบายไร้รอยต่อนะครับ โดยลูกค้าสั่งให้พิมพ์ ลายเป็นรูปช้างตรงกระเป๋าด้านหน้า แล้วก็ ตัวเสื้อก็จะเป็นลายไทย แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นตัวช้าง นี่นะครับ รูปช้างเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์นะครับสำหรับ ด้านหลังก็จะเป็นชื่อ เอ เอ็ม ซี ศีขรภูมินะครับ ตามที่ลูกค้าสั่งนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ลูกค้ายังอยากได้ปราสาทศีขรภูมิ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอศีขรภูมิ ลงบนตัวเสื้อทางร้านเราก็ทำให้ได้นะครับนี่นะครับ ตามแบบที่ลูกค้าสั่งสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจอยากปักสกรีนเสื้อสั่งทำเสื้อก็สั่งกับเราได้นะครับ